หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
กี่โมงแล้ว
สวัสดีครับก่อนอื่นขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
อ๋อผมพลโทนายแพทย์วิโรจน์อารีกุลนะครับ เป็นเหรัญญิกของ มูลนิธิอนุรักษ์ พระราชวังพญาไทครับ
ท่านขาบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ดูแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับบรรยากาศเป็นกันเอง มีคนมาร่วมงานเยอะแยะ มีความหลากหลาย ดีใจมากเลยได้ เห็นคนได้มามีส่วนร่วมชมพระราชวังที่สวยงามและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าหนึ่งปีมีงานยิ่งใหญ่แบบนี้หนึ่งครั้ง
โอ้ดีมากเลยอยากให้มีทุกปีเลยครับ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 
ค่ะ โอ้ คือทุกคนมาให้ความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อช่วยในส่วนของทำนุบำรุงถูกไหมคะ
ครับ ครับ
รายได้ช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะท่าน
อันนี้ดีมากเลยต้องขอบคุณ ทางการจัดงาน
ค่ะ
ครั้งนี้ทราบว่าจะมอบเงินจำนวนหนึ่งนะครับนะให้เราซึ่งเราจะนำไปใช้ในการบูรณะพระราชวังพญาไท
ค่ะ
ทำให้เป็น ยังคงไว้ซึ่งความงดงามคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมต่อไปให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้รับรู้แล้วก็ได้เป็นสมบัติของชาติต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นหลายๆท่านใส่การแต่งตัวโอ้โหเหมือนยกเวนิสมาเลย
โอ้วันนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าประทับใจมากนะครับมีความหลากหลายแล้วก็สวยงามนะครับทำให้บรรยากาศของวังพญาไทนั้นกลับมาเป็นวังพญาที่สดชื่นนะครับนะตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านขาอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่มาร่วมงานบ้างเพราะว่าทุกคนมาร่วมมือร่วมใจกันทุกท่านเลยท่านอยากจะกล่าวขอบคุณหรืออยากบอกอะไรบ้างคะ
ครับ ในนามของ เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานนะผู้มาร่วมงานทุกท่านครับที่มาจัดงานในวันนี้แล้วก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งให้กับเราในการที่ใช้ในการบูรณะพระราชวังพญาไทแห่งนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นพักสีทองนะคะ ประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและเป็นประธานจัดงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ท่านขาอยากจะให้ท่านกล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานค่ะ
ค่ะก็ แขกที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ชื่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ แล้วทุกท่านก็แต่งตัวสวยงาม แต่งตัวย้อนยุคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 และที่ 10 ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเราย้อนอดีตไปเมื่อสัก100 กว่าปีที่แล้ว แล้วเราก็ได้มาจัดงานเมื่อไอละครเวนิสวานิชเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลที่ 6 ที่ท่าน แปลเป็นเพลงพระราชนิพนธ์แล้ววันนี้ค่ำคืนนี้นะคะ น้องแพนเค้กก็จะเป็นดารานำในการแสดงแสงสีเสียงด้วยนะคะ ดีใจค่ะทุกท่านให้ความร่วมมือแล้วก็มาร่วมงานอย่างคับคั่งกันในวันนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะกราบ
โอเค
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับโอเค
กี่โมงแล้ว